ยินดีต้อนรับกลับสู่ AK Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอย่าง Neta V ปี 2026 รถ crossover พลังงานไฟฟ้าที่กำลังได้รับความสนใจทั่วโลก ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยฟังก์ชันครบครัน และราคาที่เข้าถึงได้ง่าย Neta ซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือของ Hozon Auto จากประเทศจีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า และรุ่น Neta V 2026 นี้ก็พร้อมจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถ EV ขนาดกระทัดรัดให้เหนือความคาดหมาย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Neta V 2026 โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ล้ำยุคและดูสปอร์ต ตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิก หน้ารถไม่มีช่องกระจังแบบดั้งเดิมเพื่อให้ดูเรียบหรูและทันสมัย เสริมด้วยเส้นโครเมียมที่พาดเชื่อมไฟหน้าเลดทรงเรียวคมพร้อมแถบไฟเลดที่พาดยาวด้านหน้าช่วยให้รถดูหรูหราและกว้างขวางมากขึ้น มองจากด้านข้างจะเห็นได้ถึงความลื่นไหลของเส้นสายตัวถัง หลังคาทรงลอย floating roof ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและมือจับประตูแบบฝังเรียบไปกับตัวรถ ซึ่งช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความพรีเมียมให้กับภาพลักษณ์ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่แบบ two-tone เข้ากันได้อย่างลงตัวกับรูปร่างของตัวรถ ด้านท้ายของ Neta V 2026 ก็ดูไม่แพ้กันไฟท้ายเลดแบบแถบยาวพาดเต็มความกว้างของรถ ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย สปอยเลอร์หลังคาถูกออกแบบให้กลมกลืนกับแนวหลังคา เพิ่มความสปอร์ตและความสมดุลของดีไซน์ ด้านล่างกันชนตกแต่งด้วยวัสดุตัดสีและดีไซน์คล้าย diffuser แม้จะไม่มีท่อไอเสียแต่ก็ยังให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวไม่แพ้รถสปอร์ต เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความเรียบหรูและล้ำอนาคตภายในทันที ห้องโดยสารของ Neta V 2026 ถูกออกแบบอย่างมินิมอลแต่ยังคงความหรูหรา หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 14.6 นิ้วแบบแนว ตั้งอยู่กลางคอนโซล เป็นศูนย์กลางขององค์การควบคุมระบบต่างๆ ภายในรถไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางการเชื่อมต่อบลูทูธและการสั่งงานด้วยเสียง AI หน้าผู้ขับเป็นจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและสวยงาม พวงมาลัยขนาดกระทัดรัดหุ้มหนังคุณภาพดี พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันใช้งานสะดวก แม้จะเป็นรถ crossover ขนาดกระทัดรัด แต่ Neta V 2026 กลับให้ความรู้สึกกว้างขวางภายในห้องโดยสาร พื้นรถเรียบไม่มีคอนโซลเกียร์ทำให้พื้นที่ดูโปร่งโล่งเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายและรองรับสรีระได้ดีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและในรุ่นสูงสุดมีฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศให้ด้วย เบาะหลังมีพื้นที่ขากว้างขวางพื้นรถเรียบทำให้นั่งได้สบายทั้ง 3 ตำแหน่ง วัสดุภายในห้องโดยสารให้สัมผัสที่นุ่มและดูพรีเมียม หลังคากระจกพาโนรามาในรุ่นสูงสุดช่วยให้ห้องโดยสารสว่างและโปร่งมากขึ้น มีระบบไฟ ambient light และระบบเสียงคุณภาพสูงเพิ่มความหรูหราในการขับขี่ พื้นที่เก็บของก็ใช้งานได้จริงมีช่องเก็บของตรงคอนโซลกลางช่องเก็บของประตูและพอร์ตชาร์จ USB-C หอไลจุดเบาะหลังพับราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะกับการเดินทางหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ Neta V 2026 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดประมาณ 95 แรงม้าและแรงบิด 160 นิวตันเมตร ซึ่งแม้จะไม่แรงมากแต่ด้วยแรงบิดที่มาแบบทันทีทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวและตอบสนองได้ดี อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ 10.5 วินาทีเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและระยะทางไกลๆ แบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยีลิเธียมไอรอนฟอสเฟต LFP ซึ่งมีความปลอดภัยสูงและอายุการใช้งานยาวนาน วิ่งได้ระยะทาง 380-460 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง NEDC เพียงพอสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวระยะสั้น ในส่วนขององค์การชาร์จหากใช้เครื่องชาร์จเร็วแบบ DC สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณ 30 นาที ส่วนการชาร์จด้วยไฟบ้านแบบ AC จะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมและตั้งเวลาในการชาร์จผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย ระบบช่วงล่างของ Neta V 2026 ถูกจูนให้เน้นความนุ่มนวลและการทรงตัวดี การบังคับเลี้ยวด้วยพวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำ ขับง่ายในเมืองและให้ความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง เสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกเก็บได้ดี ให้ความเงียบและสบายระหว่างการขับขี่ ระบบเบรกแบบ Regenerative ก็ทำงานได้อย่างราบรื่น ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Neta V มาพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันการลื่นไถล TCS และระบบตรวจวัดแรงดันลมยางในรุ่นสูงสุดยังมีระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นเตือนออกนอกเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน 360 องศา ด้านเทคโนโลยี Neta V 2026 รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA เพื่อให้ฟังก์ชันต่างๆ ทันสมัยอยู่เสมออีกทั้งยังเชื่อมต่อกับแอป Neta Smart App เพื่อควบคุมรถจากระยะไกลเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถหรือดูสถานะแบตเตอรี่ได้แบบเรียลไทม์ระบบสั่งงานด้วยเสียง AI ก็ช่วยให้ผู้ขับควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย สำหรับราคาถือเป็นจุดแข็งที่สุดของ Neta V 2026 โดยมีราคาเริ่มต้นราว 18,000 ถึง 22,000 ดอลลาร์อเมริกา และรุ่นท็อปสุดก็ไม่เกิน 25,000 ดอลลาร์ เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ให้ความคุ้มค่าสูงที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าคันแรก Neta V 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมทั้งด้านดีไซน์พื้นที่ใช้สอยเทคโนโลยีและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย สรุปแล้ว Neta V ปี 2026 คือรถยนต์ไฟฟ้าที่สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยี EV ในยุคใหม่ด้วยดีไซน์ทันสมัยระบบอัจฉริยะและประสิทธิภาพที่เหนือชั้นในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนี่คือหนึ่งในรถยนต์ที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้ และนี่ก็คือการรีวิวเต็มรูปแบบของ Neta V 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AK Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขับขี่ปลอดภัยและอย่าลืมชาร์จพลังให้พร้อมเสมอ